สวัสดีท่านผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยฤดูหรรษาค่ะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ค่ะ ฤดูหรรษาก็จะพูดถึงฤดูกาลของประเทศไทย ซึ่งประเทศไทยก็จะมี3ฤดูนะคะ ก็คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว เรามาพูดถึงฤดูร้อนกันเลยนะคะ ประโยชน์ของฤดูร้อนก็มีอะไรบ้างคะ เวลาแดดร้อนๆแล้วก็ใช้ตากผ้าฆ่าเชื้อโรคใช่ไหมคะ แล้วประโยชน์ของแสงแดดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราใช้ถนอมอาหาร เป็นการตากเนื้อแดดเดียวแบบนี้ใช่ไหมคะลูก เด็กๆคงเคยกินหมูแดดเดียวทอดนะคะ ต่อไปโทษของฤดูร้อน ก็ทำให้อากาศร้อน ทำให้ร่างกายของเรามีอุณหภูมิร้อน อาจทำให้ไม่สบายได้ อีกทั้งถ้าร้อนมากๆ อาหารของเราที่เก็บไว้ก็จะเน่าเสียได้นะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ในฤดูร้อน เกิดอะไรขึ้นลูก ร้อนมากๆ ก็ทำให้แห้งแล้ง ขาดน้ำ บางพื้นที่ผืนดินแห้งแตกเลยนะคะนักเรียน ต่อไปเป็นการปฏิบัติตนให้เหมาะสมในฤดูร้อน เราไม่ควรไปยืนตากแดด เพราะจะทำให้ไม่สบาย แถมตัวดำอีกนะลูกนะ ฤดูต่อไปเป็นฤดูฝน ประโยชน์ของฤดูฝนก็คือชาวนาได้ทำการเกษตร มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคนะคะ แต่ถ้าน้ำมามากเกินไปเหมือนปีนี้เป็นยังไงคะลูก มหาสารคามบ้านเฮา น้ำท่วมนะคะ ก็ซึ่งเป็นประโยชน์ไอ้โทษของน้ำนะคะ ซึ่งมีมากเกินไปน้ำท่วม ทำให้พื้นที่ปลูกข้าวแล้วก็พื้นที่เกษตรกรรมของชาวนาเราได้รับความเสียหายนั่นเองนะคะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในฤดูฝน เช่นอะไรลูก เวลาก่อนฝนตกก็จะมีฟ้าแลบฟ้าร้อง หรือฟ้าผ่า น้ำท่วมอย่างนี้นะคะ และเวลาฝนหยุดตกใหม่ๆ ก็จะมีอะไรคะ มีรุ้งกินน้ำ ใช่ไหมคะ การปฏิบัติตนในฤดูฝน ทำยังไงลูก เวลาฝนตก เราก็ไม่ไปยืนตากฝนนะคะ เพราะจะทำให้เราไม่สบายได้นะคะ เวลาเราจะออกไปไหน เราควรทำอะไรคะ ควรสวมเสื้อกันฝน แล้วก็มีร่มกันฝนไปด้วยนะคะ ต่อไปฤดูสุดท้าย ฤดูหนาว ประโยชน์ของฤดูหนาวนี่ คือ เป็นหน้าที่ชาวนาหรือว่าเกษตรกรเนี่ยจะปลูกผักผลไม้นะคะ อากาศดีทำให้ผักผลไม้เนี่ย ผลิตผลผลิตได้มากทำให้ชาวนาเกษตรกรต่างๆได้รับประโยชน์จากตรงนี้นะคะ ส่วนโทษของ ฤดูหนาวอากาศหนาวมากๆอุณหภูมิในร่างกายของเราปรับไม่ทันก็อาจจะทำให้ไม่สบายได้นะคะ ส่วนปรากฏการณ์ในฤดู หนาว ก็เช่นมีหมอกในตอนเช้าใช่ไหมคะส่วนในที่เป็นภูเขาสูงทางภาคเหนือของประเทศไทยก็จะมี แม่คะนิ้งก็คือ หมอกที่รวมตัวกันหนาวมากๆแล้วมันก็จะเป็น เหมือนน้ำแข็งนะคะเขาจะเรียกว่าแม่คะนิ้งนะคะ ส่วนการปฏิบัติตนใน ฤดู หนาวก็ให้นักเรียนสวมเสื้อกันหนาวนะคะเพราะจะทำให้ร่างกายอบอุ่นเมื่อร่างกายอบอุ่นแล้วเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแต่ถ้าหนาวมากๆก็จะทำให้เราไม่สบายได้ โดยรวมแล้วนะคะประเทศไทยของเรามีกี่ฤดูคะ มี3ฤดูคือฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาว ซึ่งแต่ละฤดูมีทั้งประโยชน์และโทษ เราควรรู้จักปรับตัวให้เข้ากับทั้ง3ฤดูของประเทศไทยของเรานะคะ
เสียงฝนหล่นจากฟากฟ้าสาดซัดมาหนาวเย็นกะไร เด็กๆอย่าออกไปไหน เด็กๆอย่าออกไปไหนเปียกฝนไปจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชย ฮัดเชยฮัดเชยฮัดเชย แล้วช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนแล้วนะคะ เด็กๆรักษาสุขภาพของตัวเองโดยการไม่ออกไปตากฝนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะ